สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel meilin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะก็กลับกันมาอีกครั้งนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาหน้านี้ดีนะคะ ก็หนีไม่พ้นการสร้างตัวละครนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นกันนิดหนึ่งนะ ก็คือวันนี้นะคะเหมยก็จะทำ challenge หนึ่งขึ้นมานะคะ เป็น challenge ที่จะบอกว่าเหมยคิดเองก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่ามีคนทำไปแล้วหรือยังนะคะ ก่อนคิดก็คือไม่ได้แบบไปนั่ง search ด้วยนะว่ามีใครทำแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เหมยจะทำนะคะ ก็จะเป็นการสร้าง The Sims นะคะ ภายใน ห้า นาที ซึ่งภายใน ห้า นาทีเนี้ยเหมยก็ไม่รู้นะคะว่าเหมยเองอ่ะจะสามารถสร้างได้ออกมาในรูปแบบไหนนะคะ จะดีหรือจะร้ายจะแย่หรือจะดี หรือจะบ้งหรือจะยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายใน ห้า นาทีเนี้ยเหมยจะสามารถสร้าง The Sims ได้ออกมาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือต้องหานาฬิกาก่อนนะตอนนี้นะ ห้า นาทีคือเอาจริงๆปกติแล้วคนเราอะสร้าง The Sims กันแบบกี่นาทีทุกคน อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงป่ะแบบตัวตัวหนึ่งอะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ห้า นาทีเนี้ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเหมยจะเริ่มจับเวลาณตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เวลาเริ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาตรงส่วนของหน้าก่อนนะ คือเหมยก็จะรีบๆเลยละกัน คือก็จะพยายามสร้างในสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็คือรู้สึกกดดันอยู่นะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่สวยก็คือมองหน้าแล้วนะ ยังไงสิ เอ๊ะ เดี๋ยว ตอนนี้ต้องเลือกคิ้ว เลือกคิ้วก็ปาไปกี่นาทีแล้วก่อน อ่ะ เดี๋ยวเลือกแบบเร็วๆนะคะ เอ๊ะ แล้วเราก็ไปเลือกดวงตานะคะ อุ้ยมันโลกอะทุกคน มันโลกจริงๆเลยแล้วตอนนี้ เอ๊ะ แล้วก็ไปที่จมูก ดีที่ว่าเราแบบยังพอมี preset ที่แบบ เออ อยู่แล้วเนาะ นิดหน่อย เราก็เลยแบบ ไม่ต้องปรับอะไรมากนะคะ นี่คือข้อดีของการมี preset นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องตื่นเต้นของเราณวันนี้ก็จะน้อยลงไปนะคะ คือทุกคนก็จะได้ดูกันยาวๆเลยนะคะ ห้า นาที เดี๋ยวเหมยขอเลือกก่อนนะ เลือกเลือกสิ มันต้องเป็นอันไหนสิ อ่า skin skin ก็คือแบบตัดสินใจยากมากทุกคน เดี๋ยว นี่ก็คือเลือกแบบงงๆ ผ่านไปสามนาทีแล้วนะ เอ้ย มันจะได้ปะเนี่ย <laughs> หัวเหือ โอ้ย จะแต่งอะไรเยอะแยะ แกบ้าจริง เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ใส่อย่างนี้ก่อนนิดนึง เราก็มาที่ปากนิดนึงนะคะ เอาแบบกระจุบกระจุบ แล้วก็เดี๋ยวสีผิวยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะ อ๋อ อย่าโลก อย่าโลก ลูก อย่าโลก เดี๋ยว <chuckles> เอาทรงผม เปลี่ยนทรงผม เราต้องมีทรงผมเนาะ เราจะแบบโล้นไม่ได้นะคะ เราใส่บิกินี่เดินก็ได้ ชุดชั้นในเดินก็ได้ แต่เราต้องห้ามหัวโล้นเด็ดขาด อ่า โอเค สีไหนดี อันนี้ เฮ้ย คิ้วหนาไปอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เออ เฮ้ย อ่ะ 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 โลกไปหมดละ อ่ะ เนี่ย ยังไงสิ เอ๊ะ เวลาผ่านไปแล้วนะฮะ เรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะยังไงสิ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน แต่งหน้านิดนึงนะ เพื่อให้แบบพอมีอะไรนะคะ เดี๋ยวสีตายังไงดี เออ ประมาณนี้ละกัน คืออย่าจัดจ้านมากนะคะ เละก็คือเละเลยนะ โอเค เฮ้ย มันรีบอะแก ไม่ไหว อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน อ่ะ แก้ม แก้มหน่อย แก้มหน่อย แก้มนิส แก้มนิสหน่อย อันไหนดีอะ เอ้ย อันไหนที่เราใช้บ่อยอะ เดี๋ยวก่อน <laughs> Mod เยอะก็ไม่ดีแล้ว เอาจริงตอนเนี้ย อุ้ย หน้าแดงไปหมด เออ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ปาก ปาก เพื่อความรวดเร็ว เพื่อความรวดเร็ว อา ประมาณ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ตุ้มหูต้องใส่ไหม ไม่ต้องใส่ปล่อยไปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเลือกสีตาหน่อยนะคะ อุ๊ย เอเลี่ยน อา ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปที่ตัวกันเลยนะคะ ปรับโครงสร้างกันแบบกรุบๆหน่อยๆนะทุกคน คือเราก็ต้องมีสะโพกสะโพก แต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะ ในเวลาอันจำกัดนี้ คือเราต้องใส่เป็นชุดเดรส จะง่ายสุดๆเลย ซึ่งก็ข้อดีของการโหลด Mod เยอะก็จะเป็นอันนี้นะคะ แต่ถ้าข้อเสียก็คือเราก็จะเลือกเยอะเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่สี สี เอ่อ เออ อันนี้แล้วกันนะ แล้วก็ใส่รองเท้าสิ อ่ะ Mod Mod เยอะจนแบบว่าโปรแกรมรันไม่ทันนะจุดๆนี้
Ah.
โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เราจะต้องเป็นสาวแซ่บนิดหนึ่งนะ ยังคงต้องแซ่บอยู่นะคะ ถึงเราจะรีบขนาดไหนก็แล้วแต่เราก็คงต้องแต่งตัวให้มันดือนะทุกคน ไปข้างนอกเงี้ยแบบเผื่อเจอแบบอดีตคู่อริอะไรเงี้ย เออ แก อีก สี่สิบ วิสุดท้ายนะคะทุกคน
Ah.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Finish Look จะเป็นไง นี่ก็คือเรา เราได้แล้วนะ หมายถึงว่าเราก็จิ้มจิ้มไปอะ คิ้วมันหนาไปอะทุกคน แล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วก็ น้องคนนี้ดูแบบอวบๆนิดนึง แก้มมีแก้ม โอเค อุ๊ย คางแบบทู่มากแม่ อะ โอเค โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน กี่วิละ แปด จะหมดเวลาแล้วทุกคน สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้ว อ่ะ หมดละ อันนี้ก็คือ ห้า นาที ห้า นาทีของเหมยนะคะ ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกไหมทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็นี่แหละที่ได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ ก็คือ ห้า นาทีแบบ เออ ห้า นาทีแล้วอะ เป็นยังไงทุกคน ลุค ห้า นาทีของเหมยแบบแต่งแบบโลกมาก ต้องบอกว่าการที่ เรามี mod เยอะ preset เยอะอะ มันก็มีข้อดีเหมือนกันทุกคน ก็คือ preset มันก็แค่จิ้ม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 นะ ปรับนิดปรับหน่อยมันก็เออได้แล้ว แล้วก็ ถ้าข้อเสียก็คือนั่นแหละค่ะ เราก็จะแต่งเยอะอะไรเยอะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะก็ ได้เท่านี้แหละค่ะ จริงๆอยากแต่งให้มันดีกว่านี้นะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองข้าม detail ไปหลายจุดมาก ไม่เคยใช้ mod น้อยขนาดนี้มา มาก่อน ต้องบอกว่ามาก่อน เพราะว่าปกติทุกคนก็จะเห็นว่าเหมยเนี่ย เดี๋ยวก็จะใส่ไฮไลท์ ใส่ ขอบตา ใส่นู่นใส่นี่ ใส่รักยงรักยิ้มอะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเวลาใส่ขนาดนั้นนะ แล้วก็แบบตาต้องมองมือถือไปด้วยอะ แบบเพราะตัวเองจับเวลาที่มือถือใช่ปะ มันก็จะแบบเสียจังหวะอะ เออ มันก็ไม่ดีนะจุดนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ ค่อยทำกันใหม่ละกัน แต่ว่า ลุคโดยรวมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไง สวยไหม มันก็แบบได้อยู่อะ ด้วยความที่ preset เขามาสวยอยู่แล้วด้วยหนึ่งเนาะ อืม แล้วพอเหมยปรับนู่นปรับนี่นิดหน่อยมันก็ได้ แต่ว่าถามว่ามันพอใจไหม ก็ ยังไม่พอใจขนาดนั้นนะ รู้สึกว่าตัวเองแบบ ปั้นได้แบบเยอะกว่านี้ ใส่แบบประโคมได้เยอะกว่านี้ทุกคน ทั้งต่างหูเอยอะไรเอยอะ เออ แต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าแบบแค่ห้านาทีเราก็โอเค ให้ผ่าน เพราะว่าอย่างน้อยก็มีแก้มมีปาก มีตรงมีตาเอยอะไรเอย ไม่ใช่แบบอยู่ดีแบบหัวโล้นออกมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้เด้อ แล้วก็ ลุคโดยรวมก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ เดี๋ยวเหมยจะทำคลิปวิดีโอท้ายวิดีโอในลุคนี้นะคะ กันเหมือนเดิมเลยให้ทุกคนดู finish look ทั้งหมดนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ผลก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเหมยกดใหม่ อ่า ดูซิน่ารักไปหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มนะ โอเค ทุกคนว่าไงอ่ะ มันโอเคไหม อ่ะ น้องนั่งไปแล้วหนึ่ง ทุกคนว่ามันโอเคไหมคะ แบบ มันดูดื้อไหม ทุกคนชอบไหมดีกว่า ชอบไม่ชอบบอกกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะของ ห้า นาทีในการแต่งซิมนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถบอกกันได้เนาะ ยังไงก็ก่อนที่จะปิดวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up, and I can feel it now. She said life is just